คืออะไร
Ooh, damn!
Here we go. Say here we go.
Here we
Here we go. เอาไม่พูดทำไมมาไม่พูดอ่ะ <laughs> ทำไมไม่พูดอ่ะ พูดดิ
Here we go.
นี่นะครับถึงแล้ว ถึงแล้วครับ Super Nintendo World อ๋อ Nintendo ไปเร็วจังมาเป็นกับเปโปยอ่ะ
Here we go.
ร้อนมาก สวยมาก
เออสวยเท่มาก คนเยอะมาก
จริง
โคตรร้อนอ่ะบอกก่อน
สบายมาก
เย็นมาก
เย็นมาก
มาใช่ปะ
คุปป้า
นี้
อ๋อ เอมี AC สบาย เย็นมากอันนี้คุปป้านะครับ เจอเจอ โอ้
คอลเลกชันเลยอ่ะ
บูสอันนี้คือบูสใช่ไหมวะ
ใช่ trophy อ่ะ
พลังไม่เก็บ
power
สวยจริง เคยเล่น Mario Kart ไหม
เคย
อันไหนอ่ะ
ใน
DS อะไรเงี้ย Nintendo D Switch อะไรเงี้ย
Nintendo Switch
อ๋อ Switch เคยเล่น DS ไหมรู้จักไหม DS ไม่รู้จักรู้จัก
DS ก็ 3DS ใช่ไหม
มี DS ไงแล้วก็มี 3DS ไม่รู้จัก
I play 2DS แล้วก็
DS คืออะไร
Nintendo
มันจะเป็นอย่างนี้มันเป็น ใช่ไหม
เออ
อ๋อแบบสมัยก่อนเหรอ
มันจะมีปุ่มฝั่งสองฝั่ง
เออ น่าจะรอแป๊บนึง ร้อนครับ
หลอกคนหลังหลอกคนหลัง
เออ ร้อนมาก
โอ้โหเจ็บอ่ะเจ็บจัด หลอกคนหลังเลย ร้อนจัด
เล่นกับ ไปดิ
ดำมากอ่ะ มามามา ไปใส่
3 2 1เสร็จแล้วครับ สนุกไหมครับพี่
โน
แล้วก็จะไป โจสนะครับโจส อันนี้อร่อยมาก กินโจสแล้วครับ น่าจะรอ10 นาที10 นาทีนะ10 นาที
2,000 เยน200ถูกไปเปล่า
でお席についてください。
โอ้เปียกอ่ะ
次、この海前。了解。それでは後ろ、行ってきまーす。はい。バッチリアミティハーバーツアーへようこそ。それでは楽しいツアーにしていきましょうね。どうぞよろしくお願いします。
よろしくお願いします
ありがとうございます。皆さん、
เขาบอกว่าอะไรมีอะไรไม่รู้ใต้น้ำ
ใกล้ๆมีอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าบิ๊ก
まあ、きっと何かの間違いです。とりあえず私たちはこのまま楽しくツアーを続けていきたいと思います。
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้
T3! アミティ6から本部へアミティ3が沈没しています。だからサメだって。ああ、もうこの下に向かった。本部へどうしよう。
ชาร์จ
了解。
โอ้โอ้ ว้าว
そうだ。すいません。誰かいませんか。すいません。
โอ้ยตกใจ
この
โอ้ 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 ว้าว โอ้ยร้อน
すみません。間違えてガソリンポンプ行っちゃいました。
ตกใจ
前に早く逃げましょう。
ตกใจ
ร้อนด้วย ร้อนมากเลย
เออร้อน
よかった。炎無事収まったみたいです。絶対に手を。また来た。そうだ、私にいい考えがあります。私に任せてください。さあ来い、さあ来い。
โอ้ย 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 โอ้ย
ไอ้เหี้ยร้านจาร้านจา
危ない。
こちらブロディ所長だ。みんな無事か。
アミティ6もちろん全員無事。なんとあのそれやっつけました。
โจสนุกมาก เราตกใจตกใจมาก ไม่ชอบ shark อะ กลัว shark
เหรอ
เออตกใจมาก นี่ อยากเล่นมินยอนครับ เล่นมินยอน เป็น มินยอนเมแฮมนะครับ เมแฮม เท่มาก บ้านเป็นแบบนี้เหรอ
บ้าง
ใช่เหรอ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครอ่ะ
お願いします。いらっしゃい。何様でしょうか。3名様、足元番号10番ナンバー10お願いします。
เหนื่อยแล้วปะ
ฮะ
เหนื่อยแล้วปะ
มาก
เหมือนกัน
俺に従え。万が一逆らえば恐ろしいで。
楽しいね。めっちゃ面白いよ。ほら笑って、ブルーさん。
ก็เป็นมินเนี่ยนใช่ไหม ก็เป็นวีกอนบีมินเนี่ยนอ่ะ
ポケットの中の持ち物や小さな手荷物。
新人を一人ずつ面接するんやけど、今日はとてつもないでっかいことしとんねん。そやから手短に済ますわ。 <clears throat> これはグルー。あなた名前はどっから来た？何した？
ก็ สนุก แต่ว่า อ้วก เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ครับเป็นแบบ
แต่แฮร์รี่พอตเตอร์สนุกกว่านะ
ใช่ เขาเรียกอะไรวะเป็นแบบ
4DX
4DX แล้วก็ ไปขึ้น up down นิดหน่อย
But 4DX have แบบจอเล็กไง small screen
ใช่ใช่ ใช่
but this one is big screen มาก So look reality
ใช่ใช่ ใช่ แต่ว่า แต่ว่าสนุก อ้วกนิดหน่อย มินยอนซาลาเปา มินยอนซาลาเปา น่าจะอร่อยเป็น เคอรี่
ให้มุมนี้โคตรเท่เลยว่ะชู Good angle I think.
いただきます。いただきます。เอาไหม อร่อย อร่อยมาก น่าจะ chicken curry
A few moments later.
ตอนนี้ รอ parade อยู่ครับ Splash Parade เป็นแบบ สงกรานต์ ที่ Universal น่าจะเปียกมาก เมื่อกี้พี่บอกว่าเปียก ตอนนี้ไม่เปียกครับ แต่ว่าสนุกมาก น่ารัก
อัปเกรดมา
อืม กลับแล้วครับ
สิ้นสุดครับวันนี้สุดยอดทั้งวัน
เหนื่อย
โคตรลั่นอ่ะ
เออ
ตั้งแต่เท่าไหร่วะ9 โมงไหม9 โมงถึงตอนนี้เท่าไหร่
4 โมงอะ
4 โมงครึ่ง
เออเหนื่อยเหนื่อย
Energy หมดเลย แต่ว่าคุ้มสุดครับ โคตรลั่นโคตรมัน สวย จริง สวยจริง
See you See you in next clip.
See you next trip.
ใช่
ติปเปรตุ
See you in next video.
See you in next video ใช่
กดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อย
กดไลค์ กดแชร์
กด
และอย่าลืมคอมเมนต์
subscribe
แล้วก็ subscribe ไง
Subscribe ด้วยและที่สำคัญที่สุด
subscribe ด้วย
กระดิ่ง
One eternity later.
จัดลั่นลั่นลั่น
หนักเลยนะคลิปนี้
คอมเมนต์ได้ครับ เพื่อนเพื่อนฝูงๆ ก็ใครดูก็ขอลั่นลั่นเลย ใต้คอมเมนต์ อยากข่าวทักแชท อยากมีตังค์ใช้ใต้คอมเมนต์ เจอกัน Damn.